วิญญาณหมูเข้าวิญญาณหมูเข้ามันเข้ามาแล้วยังไงเอ้ยต้องไปเรียกหมอปลาแล้วไปเรียกหมอปลา
หมอปลามาแล้วทำไง
เกตอันนี้เกตรู้ทำเสียงทำเสียงเร็วเกต
หมู แมงมุมปล่อยอะไรแมงมุมปล่อยอะไรปล่อยอะไรออกจ้า แมงมุมปล่อยใยผลไม้ปวกปอกเปลือก และวันนี้ค่ะ สี่ออกับ Active กับไมโลนะคะ มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เลยนะคะเป็นการ Active พวกเรานะคะ กับไมโลอยู่ที่บ้านคือกิจกรรมที่ไม่ต้องเอาอุปกรณ์เยอะ
ในบ้านเราก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะเรียกว่าเป็นการหากิจกรรมให้กับเด็กเล่นที่บ้านแบบไม่มีวันเบื่อเลยนะฮะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเด็กๆเนี่ยเราต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเสมอนะฮะเราต้องเติมพลังนะครับเป็นทั้งแคลเซียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะอะไรนะ
อะไร
และกิจกรรมวันนี้ของพวกเรานะคะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์น้อยมาก อะไรคะก้านี่ ถ่ายถ่ายรูป อ๋อใจรถมันทำไมพี่อ๋อเกมถ่ายรูป เคยเล่นหรือเปล่าที่เกาหลีเขาเล่นกันน่ะ
ใครเคยเล่นยกมือขึ้น
เคยเล่นเปล่าเกเคยเล่นเปล่า อ๋อไม่เคยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้แม่จะพาเล่น
เกสไม่เคยเล่นออเกสอยากเล่นไหม อยากเล่นกันไหมคะ
วิธีเล่นง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้แค่กล้องถ่ายรูปกับขาตั้งกล้องเท่านั้นเลย ซึ่งไม่ต้องหาอะไรใหม่เลยกล้องถ่ายรูปมีของตัวเองอยู่แล้วนี่เดี๋ยวแม่จะมีรีโมทคอนโทรลวันนี้เป็นเกมที่แม่บังคับเอง
แม่ชอบบังคับมาทั้งชีวิต
ใช่
นั่นคือการออกกำลังกาย
แล้วยิ่งเวลาขับรถนะแม่ก็ชอบบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกให้ปิดไฟเลี้ยวบอกให้
อย่ามองป้ายที่มีผู้หญิงสวยๆ
ต้องการอะไรต้องการอะไร นี่มาโอ้ยนี่นอกเรื่องเดี๋ยวเราจะให้ออกนี่เอาหมูออกจากปากก่อนนะเกส
คุณเป็นร่างทรงเหรอครับ เป็นร่างทรงเจ้าพ่อแม่หมูหมูสามชั้นเหรอครับวิญญาณหมูเข้าวิญญาณหมูเข้ามันเข้ามาแล้วยังไงเอ้ยต้องไปเรียกหมอปลาแล้วไปเรียกหมอปลา
หมอปลามาแล้วทำไง ก่อนที่เราจะเล่นเดี๋ยวจะให้กระโดดตบหรือออกกำลังกายก่อนคนละห้าทีข้างนอกและวิ่งเข้ามาถ่ายรูปในเฟรม ยังเดี๋ยวเออแต่กติกาที่สำคัญที่สุดคือขอสามภาพที่หน้าชัดเท่านั้นเพราะแม่จะกดรัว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 เราจะต้องมาโฟกัสกับกล้องเองนะมีเวลาสามสิบวินะอ่ะโอเคซีออมากระโดดตบตรงนี้
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าเอาเข้าเฟรม จับเวลาเร็วหน้าชัดหน้าชัดถอยไปถอยไปถอยไปแบบบังกันบังกันไม่ให้คนอื่นบังให้คนอื่นไม่ให้คนอื่นเห็นเอาเร็วมาแล้วเร็วเร็วหมดเวลา
เอาละเดี๋ยวเรามาเช็คภาพกันนะว่าเป็นไงบ้างอ่าภาพที่หนึ่งนะที่ได้นะสามภาพสุดท้ายนะรูปที่หนึ่งคือภาพนี้นะฮะ นี่ และรูปที่สองอ่า และรูปที่สามโอ้โห
รอบนี้ถือว่าเกสชนะสามภาพสุดท้ายคืออันนี้ได้เกสเต็มๆอ่าเหลืออีกสองรอบต่อไปก่อนเล่นเราจะปั่นจิ้งหรีดสองรอบ
อ๋อ
ถอยถอยไปถอยไปใช่ถอยไปเลย ปั่นจิ้งหรีดสองรอบหนึ่งสองสาม
ปฏิเลขหนึ่ง
สองอ่าเตรียมตัวแชะ สอง หนึ่งศูนย์หมดเวลา อ่ามาเราจะมาเช็ค
ไม่ต้องขอดูด้วย
รูปที่หนึ่ง
โอ้ยพี่ออชนะเลิศ
รูปที่สอง
ที่สอง
อะไรเนี่ย ครั้งที่สองนี้พี่ออได
ชนะเลิศ
้อ่ะลุกนั่งห้าทีนะแม่จะบังคับ
แม่จะบังคับ
ไอ้แม่จะกดตรงนี้นะบังคับไปแล้วกู
หนึ่งสองสามหนึ่ง สองสาม
สี่ห้าจับเวลาถ่ายรูป
หนึ่ง ต้องถอยไปถอยไป
ถอยอีก ถอยอีกถอยอีก หนึ่งสองสามอ่ะคนต่อไป
สองสามถอยถอยถอยเลยถอยถอยถอยเลยถอยถอยอีก
หนึ่งศูนย์หมดเวลาสามรูปสุดท้ายรูปที่หนึ่งจบ รูปที่สองเอ้ย รูปที่สาม ค่ะแล้วรอบเกมเมื่อกี้นะคะผู้ที่ชนะก็คือพี่ออค่ะ
พี่ออชนะเพราะอะไรว่าเห็นหน้าตลอดเลยเพราะว่าหน้าใหญ่
ใช่ เขารู้มุม
ฮะ
เขารู้มุมกล้องเขาเล่นเป็นแม่แม่คนไหนนะคะที่ชอบกิจกรรมแบบนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ จาก อี พี ที่แล้วอ่ะจาก YouTube Milo Thailand อ่ะมีแม่แม่เม้นมาเยอะมากบอกว่า
อ่าฮะ เออ
แม่จูนขอพื้นที่น้อยๆให้หน่อยสิ
เหรอ
ใช่วันนี้เราก็เลยจัดภารกิจใช้พื้นที่น้อยๆตามที่ป๊าบอกเลย
ไม่ได้เม้นแค่นั้นนะ
เม้นว่า
มีหลายเม้นเลยบอกว่าทำไมป้าหน้าเด็ก
เช็คจูจูเน่
ดีที่สุด
<laughs> แล้วมีหลายคนบอกว่าทำไมออก้าถึงขี่เจ็ตสกีเก่ง
พ่อกล้ากินไมโล
นะ แล้วทำไมออกู๊ดขับรถเก่ง
พ่อหนูฉลาด
แล้วทำไมออกู๊ดถึงฉลาด
พ่อกูกินไมโลนะ
<laughs> มีนะด้วยแล้วทำไมออเกสทำเสียงหมูได้เก่งจังเลยอยากจะให้ออเกสทำเสียงหมูให้ดูใน อี พี นี้หน่อยได้ไหมอ้าวขอเสียงหมูตัวผู้ ตอบคำถามพี่ๆหมดแล้วนะ
หมดแล้วเอางี้เรามาเริ่มกิจกรรม
แต่แต่แต่ภารกิจนี้แหละ
เออ
กิจกรรมนี้แหละที่พี่ๆขอมานะฮะเป็นกิจกรรมเรียกว่าใบ้คำหรรษา
ใบ้คำหรรษา
พาบันเทิงทั้งบ้าน
พาบันเทิง บ้าน อันนี้ใบ้คำนี่เดี๋ยววันนี้แม่ขอถือแล้วเด็กๆทายแม่มาป๊าช่วยได้เรามีพื้นที่แค่นี้เราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เลือกด่านอะไรคะเด็กๆให้จิ้ม
ได้ อาหาร
มีอ่ะเปิดได้หมดจะทำท่าจะอะไรได้ทุกอย่างเขียนก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้แม่ทายถูกเรามีเวลาด่านละสี่สิบห้าวินาทีเท่านั้นหนึ่งสองสาม
ขอเริ่มก่อน
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้เอาจะรู้อันนี้คือเบคอน
ได้ก่อนได้ก่อน
หนึ่งสองสาม
ตายเลย
เอาก้าเหรอ
เอา เบอร์เกอร์
โห
อ่า
อาหารอะไรที่ที่ เออเออ
ส้มตำส้มตำ
โอ้โห
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
กองอ๋อไม่ใช่อาหารว่ะสปาเกตตี้ ผักหั่นสลัดป๊อกป๊อก บาร์บีคิวเผ็ดพริก
ที่ที่ที่
อาหารตามสั่ง
อ๋อกะเพราหมูสับไข่ดาว
ถูกต้อง
อ่า
ไข่ดาวแม่ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่นี่เกตอันนี้เกตรู้ทำเสียงทำเสียงเร็วเกต
เดี๋ยวทำเอาแกทำเสียง
หมู
หมูหมูหมูอะไร
ก็
หมูหันเออ
โอ้โอ้
สิบวิเร็วสิบวิ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือราดหน้าผัดไทยผัดซีอิ๊วผัก
หมดเวลา
สปาเกตตี้
อ๋อ สามคำจ้า
เกมนี้สนุกมากบอกเลยว่าสนุกในที่แคบๆโอ้แทบไม่น่าเชื่อบุกบ้านได้
อ่ะต่อไปครับ
อ่าต่อไป
เปลี่ยนโหมด
ด่านหมดหมวดที่สอง
อันนี้โหมดสัตว์
เฮ้ยง่ายอ่ะเวลาไปฟรีไดเวลาไปฟรีไดดูอะไรคะ
เอาเจอเคยเจอ
สีอะไรคะ เจออะไรคะปลาสีอะไร
ส้ม
ไซส์อะไรไซส์อะไร
เล็กส้มแล้วก็ขาว
สองพยางค์
ไปแล้ว
โอ้ยหมดเวลาแล้วเร็วๆเออเปลี่ยน
ไปนีโม่
หก
ทำท่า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 
ลิงลิง่
ใช เปลี่ยน
นี่
ชอบกัดตอนเย็นชอบกัดตอนเย็นร้องว่าอะไรร้องว่าอะไร
จระเข้
โอ้ยกัดแล้วคันคัน
ยุง
เออ หมดเวลา
Time's up.
จ่าย
ทำไมปลาช้า
จ้ะ
เออป๋าเนี่ยด่านสัตว์เราทำไปได้สามคะแนนเราใช้ด่านผลไม้นะ
ยังอ่ะ
เราไม่จำกัดเวลาละเอาสนุกเต็มที่
เทียม
ผลไม้นะ
หนึ่งสอง
ป๋าชอบกิน
กระเทียมหวานหวานกระเทียมที่เป็นลูกกระคายกระเทียมหวานหวานนะ
ไม่กระเทียมได้ไงป๋าพี่เอา
ก็แม่ดูดิมันเหมือนกระเทียมไหมล่ะ
ผลไม้ปวกปอกเปลือก
สีขาว
แม่แม่ชอบปอกกินน่ะชอบ คล้ายๆมาคู่กันสองพยางค์ปอกออกมาเป็นกลีบสีขาว
ข้างในเหมือนกระเทียม
แล้วคือออก้าไม่กินผักผลไม้ไงเอาใหม่อ่ะโอ้โหยากเลยอันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้สองพยางค์โห
อะไรไหทองคำที่เขาเป็นนักร้องอะอะไรไห
นักร้องนักร้อง ไม่ใช่
นักร้องอะไรไหทองคำ
พรีเซนเตอร์เก่าเรา
ไม้
อะไรอันนี้อะไร
นักร้องอะไรไหทองคำ
ที่ล
เออเออลำอะไรลำอะไร
ลำ
แมงมุมแมงมุม
อะไรลำ
แมงมุมปล่อยอะไรแมงมุมเป่าอะไรปล่อยอะไรออกกา
แมงมุมปล่อยใย
เออเอาเอาลำมารวมกับอะไร
ลำไย
เออ
เอาที่ไหน
อันนี้อันนี้ที่ออก้าไม่ชอบกินเหม็นเหม็น
เหม็น
มีหนามมีหนาม
ทุเรียน
อันนี้ที่อากูชอบกินมากเป็นยาวๆลิงชอบ
กล้วย
กล้วยอะไรสองพยางค์ยาวๆกล้วยอะไรไม่เหม็น
กล้วยหอม
เอ อ
อันเนี้ย
ลิ้น
เออลิ้นไรลิ้นไร
ลิ้นติ
อุ้ยนี่พี่อ๋อชอบกินจิ้มนม
สีแดงแดง
จิ้มนม
สตรอเบอรี่
เออเพื่อนเพื่อนออกัสเพื่อนออกัสลูกพี่แจงพี่แจง
พี่น้องเขาชื่อแตงไทย แตงโม
เอออันนี้ที่แม่ชอบแกะกินที่บ้าน
โอเคก็ชอบ เป็นเป็นเส้นเส้นๆแบบว่ารวมๆ
เออ
เป็นเขียวๆกลมๆ
กันแล้วหวานหวานส้มๆอ่ะที่มันเป็น
กูจะก่อน
ส้มไง
เออส้มแล้วก็
แล้วก็ โอ้โห ส้มโอ
เออโหเราทำกันไม่ได้เจ็ดคำแน่ เล็กด่านหนึ่งพี่ออไปเอาเลยเอาเลยหนึ่งสองสาม
ฟุตบอล
เอออันนี้ที่แม่ชอบใส่มาก
รองเท้าแตะ
เออที่แม่ชอบใส่น้ำล้างเต่าที่แม่ชอบเอาเต่าไปใส่
กะละมัง
เออนี่แม่ทุกวันเลยเนี่ยแม่แม่ใช้ทุกวันเลยวันเลย
สีนี้สีนี้
ทำความทำความสะอาดทำความสะอาดพื้นเป็นแบบนี้
ทำไมก็
เออทอดไข่เจียว
ที่แม่ชอบ
กระทะ
ที่แม่ชอบ
อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
อะไรออเกสโอ้กูดกูดไป
คีย์บอร์ด
ก็มาคู่กันคู่กัน
เมาส์
เออ
ถูกต้อง
เอาไว้ใส่ต้นไม้อ่ะ
ใส่ทรายใส่ดิน
ใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ถ้วย
ที่ใส่ต้นไม้อะไร
ตู้เย็น
โอ้ยไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เออเอากระถางเอาถูกอ่ะถูกป่ะโอ้โหอันนี้แบบของฝากต่างจังหวัดเวลาผู้เฒ่าผู้แก่แล้วชอบให้เราเอามา
คนแก่อีกอันหนึ่งเรียกว่าแก่
แก่ แก่มาก
ไม่ใช่เอายากละ
เอาข้ามข้ามก่อนข้าม
เออ ครับเวลาเรานอนชอบเอามาไว้ใส่ตัว
พี่ออชอบ
ผ้าห่ม
ถูก
เอออ่ะเวลาเราเราเอาไม้ไปเด็ดผลไม้ผลไม้
เออ
ที่ใส
นี่ดูข้างอ่ะ
่ นี่ นี่
อะไรเร็ว
ที่ใส่มะม่วง
สรุปเกมสิ่งของเราทำไปได้ทั้งหมดแปดคะแนน และนี่นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรให้มันใหญ่โตเยอะแยะเลยและอย่างเราเนี่ย
ถ้าบ้านไหนนะฮะถ้าบ้านไหนเป็นครอบครัวนะยิ่งใหญ่นะยิ่งเล่นสนุกนะ
อย่างเราเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เพราะเรามีลูกเยอะสนุกมาก
กิจกรรมเชิงไหวพริบแบบนี้ต้องเติมพลังด้วย
ไม่
ไม่
โล พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ฝากติดตามทุก อี พี พวกเราด้วยนะคะ
เพราะพวกเราคือครอบครัว
ไม่โล